ตอนเรากินซอสมะเขือเทศโรซ่าซอส Heinz ซอสนู่นซอสเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยอ่ะแล้วเราจะทำยังไงมันเวลาเรากินเราจะได้แบบเปรียบเทียบกันอย่างเงี้ยเราจะได้เวลาชิมจะได้เข้าใจว่าเราต้องเอารสชาติประมาณไหน อืม รสชาติประหลาดว่ะเป็นมะเขือเทศรสชาติประหลาดหลอดบีบ อืม กินเร็วไปปะเนี่ย สวัสดีครับวันนี้ก็ต้อนรับมาสู่รายการใหม่ของ ผู้ชายทำอาหารหรือ ManCanCook นะครับก็ วันนี้ชื่อรายการชื่อชื่อตอนว่าอะไรดีนะ เรื่องในครัวชวนสงสัย คือมันเป็นเรื่องที่แบบผมอยากรู้มากเวลาที่ทำอาหารนะบอกแมนทำสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศซอสไหนวะแบรนด์ไหนวะตอนเรากินซอสมะเขือเทศโรซ่าซอส Heinz ซอสนู่นซอสเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยอ่ะแล้วเราจะทำยังไงมันเวลาเรากินเราจะได้แบบเปรียบเทียบกันอย่างเงี้ยเราจะได้เวลาชิมจะได้เข้าใจว่าเราต้องเอารสชาติประมาณไหนก็เลยคิดว่าจะทำรายการหนึ่งเพื่อทำการชิมซอสมะเขือเทศครับเพื่อตัวผมเองจะได้จำรสชาตินั้นได้เวลาปรุงอาหารจะได้พอรู้ว่าซอสแต่ละอย่างรสชาติยังไงซึ่งต้องบอกก่อนว่าซอสแต่ละอย่างรสชาติไม่เหมือนกันและมีความสัมพันธ์กับสิ่งที่อยู่ข้างหลังนี้ครับเราจะเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนนะครับฝั่งนี้คือโรซ่านะครับ tomato ketchup นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นซอส Heinz อ่านว่าไฮปะไฮ อันนี้ซอสดอยคำนะครับและนี่คือซอสไซส์เล็กของสองยี่ห้อนี้ก็คือบีซอสโรซ่าหลอดบีบแล้วก็ซอส Heinz เป็น Heinz เป็น Heinz แบบซองหรือแบบซองเนอะ อันนี้ถูกสุดมาเริ่มต้นจากโรซ่าก่อนนะครับเดี๋ยวมาลอง ดูว่าเป็นไงบ้าง ตอนจะกินต้องเขย่าก่อนเนาะดูจากสีเนื้อนะเดี๋ยวลองดูลองบีบมาจะรู้แล้ว เดี๋ยวเราเทลงไป อันนี้ก็เป็นซอสโรซ่านะครับหันหน้าถูกโรซ่าไฮดอยคำ โรซ่าบีบแล้วก็ไฮซอง ขอชิมแบบเฉยๆก็มะเขือเทศหวานๆขอลองกินกัน ไฮจะค่อนข้างเปรี้ยวโรซ่าจะหวานดอยคำ อืม มะเขือเทศเข้มข้นมากดอยคำอ่ะตกใจเลยอ่ะลองกินโรซ่าหลอดบีบ จริงๆสีแตกต่างกันนะแตกต่างกับตัวโรซ่าหลอดขวดนะแต่ก็รสชาติมันสว่างกว่าดังนั้นโรซ่าที่เป็นขวด ออกจะดูเข้มๆมาดูไฮไฮที่เป็นหลอดเป็นแบบซองนะ อืม รสชาติประหลาดว่ะเดี๋ยวมะเขือเทศรสชาติประหลาดสำหรับห้าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่าเพราะอะไรเหตุผลพยายามลองดูก่อนนะผมเคยสังเกตว่าจริงๆแล้ว มะเขือเทศไม่เท่ากันในแต่ละตัวนี่ไงตัวนี้มี น้ำมะเขือเทศ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวที่เป็นโรซ่าแบบขวดนะ น้ำตาล สิบห้า น้ำส้มสายชู หก เกลือ สองจุดแปด ลองเทียบกับไฮว่าต่างกันยังไงนะ ไฮจะมีมะเขือเทศ หกสิบแปด น้อยกว่านะ แล้วก็น้ำตาลทราย สิบสี่จุดห้า น้ำส้มสายชู สิบ เกลือ สาม แต่ความเป็นมะเขือเทศ โรซ่ามากกว่า แต่จริงๆอันนี้รู้สึกถึงความเป็นมะเขือเทศเข้มข้นมากนะ ปรากฏว่าเข้มข้นกว่าจริงด้วย ตัวดอยคำจะมี เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นสายพันธุ์ของดอยคำของมะเขือเทศด้วยนะ ก็เท่าที่ดูเนี่ยก็คือมะเขือเทศมากกว่า น้ำตาลน้อยกว่า น้ำส้มสายชูก็น้อยกว่า เกลือก็น้อยกว่า เอาว่าซื้อดอยคำเหมือนซื้อมะเขือเทศอย่างเดียวจริงๆอะ มะเขือเทศมะเขือเทศ ลองดูว่าแตกต่างกันระหว่างหลอดขวดแบบขวดกับแบบบีบนะครับไอ้ยาเจอความจริงละ จริงๆทั้งสองอย่างเนี่ยมีสัดส่วนมะเขือเทศเหมือนกัน น้ำตาลก็เหมือนกัน น้ำส้มสายชูก็เหมือนกัน เกลือก็เหมือนกัน แต่หลอดบีบมีน้ำมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยสีสดใสกว่า เออ มีน้ำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่เขียนว่ามี โอ้โห แต่ว่าไม่มีผลกับรสชาตินะ ส่วนตัวแล้วเจือจางกว่านิดหน่อย แต่สีสดใสกว่า แค่นี้ มาดูไฮดีกว่า อันนี้ เฮ้ย เนี่ยรสชาติแปลกสุด สมควรแล้ว น้ำมะเขือเทศที่เข้มข้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปกติแล้วจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า อันนี้ เจ็ดสิบเจ็ด อันนี้ หกสิบแปด ไฮหลอดบีบ มีแค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือน้ำตาล ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ น้ำส้ม เกลือ ไอ้มีเกลือแล้วกลูโคสไซรัป high fructose corn syrup มีกลูโคสสองแบบ มีน้ำตาลสองแบบอย่างนี้เลย น้ำตาล สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เฮ้ย อันนี้เหมือนกินน้ำเชื่อมเลยอ่ะ เดี๋ยวเด้ คือไม่รู้สึกถึงน้ำตาลเท่าไหร่หรอก แต่ว่าพอรู้สึกอย่างเงี้ยคือแต่แอบเปรี้ยวโดดนะ ไม่รู้ทำไม ไม่ได้อะ ไม่ได้ความรู้สึกแบบมะเขือเทศเหมือนอันอื่น อันนี้อย่างที่หนึ่งคือผมรู้สึกว่าไม่ใช่ แต่เนื่องจากการไม่ใช่เรื่องรสชาติหรือเราก็เขาเรียกว่ากินเพื่อทดสอบแล้วกัน สีของดอยคำเข้มสุด ในขณะที่ถ้าสีสวยโรซ่าหลอดบีบจะสวยกว่าเพราะมันสีน่าจะมีเป็นผสมน้ำ ถ้าเอาจริงๆตอนนี้อะ ให้รสชาติอร่อยนะ เพื่อความยุติธรรมนะครับ หลังจากเราดูเรื่องทั้งสีนะครับ เรื่องตอนนี้ก็บอกว่าเออดอยคำเข้มข้นดี แล้วก็โรซ่ามะเขือเทศโอเค แต่ว่าไฮนี่ออกในทางเปรี้ยวๆหน่อย ผมก็เลยทำการทดลองมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ ไส้กรอกฟุตลอง เราจะทำการชิมไส้กรอกกันนะครับ แล้วหั่นกินกันว่าอันไหนจะรสชาติเป็นยังไงบ้าง อ่ะ มาลองชิมกันนะครับ จะลองชิมในแบบที่หนึ่ง กับซอสโรซ่าดูว่าเข้ากันไหม อืม ขอเปรียบเทียบสองอัน ตรงนี้กินของ ไฮ ขอลองของ ดอยคำ อันนี้โรซ่าหลอดบีบ อืม กินเร็วไปปะเนี่ย อ๋อ กำลังคิดอยู่ เรื่องความชอบมากกว่าเนอะ คือตอนเนี้ย ถ้ากินให้มันมะเขือเทศนำรสชาติต่อไส้กรอกเนี่ย แล้วไม่โดดเกินไปคิดว่าโรซ่ากำลังดี กำลังดีจริงๆเพราะมีเปรี้ยวหวานมันกำลังดีแต่พอกินแบบกับไฮแล้วแอบแอบโดดเปรี้ยวไม่รู้ทำไมกินแล้วมันแบบเหมือนเหมือนมะเขือเทศมันกลายเป็น drop เบาๆไปเลยไปได้รู้สึกรสชาติเปรี้ยวจากจากอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่มะเขือเทศพอกลายเป็นมันกินกับดอยคำเสร็จมะเขือเทศมากไปจนรู้สึกว่า ถ้ากินเดี๋ยวขออีกทีถ้ากินดอยคำเนี่ย มันขาดหวานเพราะอะไรหวานนะนะ ไม่ไบรท์เท่าไหร่เวลากินแล้วรู้สึกมันจะไม่น่าจะน่าจะต้องเติมบางอย่างเข้าไปบ้างอะไรเงี้ยครับพูดไม่ถูกเนาะเรื่องสงสัยก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันแต่รู้สึกว่าถ้าวันนี้ผมไม่ต้องทำ ทำอาหารจริงๆอ่ะ ผมเอาดอยคำไปทำอาหารนะ แต่ถ้ากินกับแบบไส้กรอกเงี้ยผมว่าอาจจะไม่ใช้ดอยคำเพราะ รู้สึกมันรสชาติมันไม่ค่อยครบอ่ะต้องไปปรุงต่อนิดหน่อย ส่วนของ โรซ่านี่เอาจริงๆนะพอดูข้างหลังแล้วต่างแค่น้ำเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความความชอบว่าอยากจะกินซอสมะเขือเทศโรซ่าแบบเข้มข้นหรือเข้มข้นน้อยลงหน่อยเจือจางนิดนึงก็จะได้แบบ เบาลงนะแต่ตอนนี้ไม่โอเคนะก็คือซอส Heinz แบบซอง กินแล้วเปรี้ยวนำแบบรสชาติงงมากคือแบบคือขอโทษนะครับ Heinz มันแย่เลย กินแล้วงงเลยรสชาติเลยแล้วเปรี้ยวติดลิ้นด้วยทั้งๆที่ข้างหลังมันเขียนหวานนะไม่เข้าใจเหมือนกันรสชาติแบบไม่ไม่พอดีไปทำอาหารต่อไม่ได้มาจิ้มกินก็รู้สึกแบบแปลกๆคือถ้าจิ้มกินนะอันนี้สองอย่างนี้ได้อันนี้ไม่โอเคเพราะว่ามันจะมะเขือเทศเกินไปกินแล้วแบบมันแน่นอะรสชาติมันหนืดเกินเราไม่มีรสชาติอื่นผสมเท่าไหร่อย่างเงี้ยอันนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องความเอ่ออาจจะเป็นเรื่องของรสชาติใกล้เคียงกัน แต่ Presentation เอาจริงๆนะ อันนี้ดูน่ากินกว่าเพราะว่าเราบีบมาแล้วสีมันสว่างกว่าในขณะที่สีค่อนข้างมืดอาจจะเป็นเพราะว่าแค่มันใส่น้ำเลยเจือจางลงมา รสชาติแทบไม่ค่อยต่างกัน แต่ไฮเนี่ยไม่โอเคกลิ่นแบบมีกลิ่นแบบแปลกๆอยู่ข้างในเป็นเพราะแต่งกลิ่นให้เหมือนมะเขือเทศหรือเปล่าเพราะใส่น้อย ในขณะดอยคำต้องเอาไปทำสปาเกตตี้น่าจะดีถ้าจำเป็นนะแต่ถ้าแบบไอ้สองอันนี้เอาไปทำอาหารต่อผมว่าก็ก็อาจจะมีส่วนเกินแต่ว่าความเข้มข้นอันนี้ได้เลยอ่าสำหรับคนที่แบบสะดวกพกพาง่ายก็สองอย่างนี้นะครับก็คือซอสโรซ่ากับซอสไฮแต่ว่าก็อย่างที่บอกรสชาติอันนี้เหนือกว่า สำหรับเพื่อนๆที่มีไอเดียสงสัยอะไรถ้าแบบคิดเหมือนผมคือเรื่องในครัวชวนสงสัยสามารถกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามหรือสอบถามได้ว่ารู้สึกยังไงบ้างหรือมีความเห็นที่แตกต่างกันหรืออยากให้ไปสงสัยเรื่องไหนทำการพิสูจน์เรื่องไหนบอกนายแมนมาได้นะครับแล้วเดี๋ยวแมนจะรีวิวมาให้นะครับแล้วก็จะเป็นรายการอย่างนี้มาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ